คลิปนี้อาจมีเนื้อหารุนแรงสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ
ครับผม พบกับช่องตาต้า ชาแนลนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็จะมากิน พามากินหนังวัวนะครับ หนังวัวกับหางวัว ครับผม เอามาลวกครับ แล้วก็ จิ้มด้วยน้ำพริกแจ่ว ใส่มะนาวเปรี้ยวเลยครับ พริกแซ่บๆ ใส่มะนาวเปรี้ยวๆเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับขาดไม่ได้เลย ซุปนะครับ ซุปหางวัวหรือว่าซุปหนังวัวนะครับ คือเอามาลงกัน มีทั้งหาง แล้วก็ หนังวัวนะครับผม นี่ครับ มากินด้วยกันนะครับ ก็จะลองอันนี้ก่อนนะครับ เหนียวครับ เหนียวแข็งนุ่ม แต่ก็อร่อยนะครับ ต่อไปก็ เหนียววันนุ่มนะครับ ข้างนอกมันก็จะเหนียวๆก็อร่อยนะครับ เอาไปแช่น้ำก่อน ของหากินยากเลยนะครับเนี่ย ของอร่อย อันนี้น่าจะเป็นหางนะครับ หางวัว ใหญ่แล้วกลมๆยาวๆเนี่ยน่าจะเป็นหาง แต่พวก แบบสั้นๆใหญ่ๆหนาๆนี่ น่าจะเป็นหนังครับ เหนียวครับ แต่ว่าอร่อยมากเลย ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับ กินไปกับแก้ม มีเหล้าด้วย โอ้ สุด แต่ผมก็มีครับ น้ำชา อ๋อ นี่ครับซุปหางวัวหรือว่า หนังวัว แข็ง เหนียวแต่ว่าอร่อยครับ เหนียวมากครับ เหนียวแข็งเลย อร่อยมากเหมือนกัน ชิ้นใหญ่ๆครับ ทำด้วยน้ำซุปเอ้ยน้ำชานี่ เข้ากันเป็นยัง คอแห้งก็ ซดน้ำซุปตามสักหน่อย น้ำซุปก็ออกจากขมๆนะครับใส่ดีขมๆใส่ขี้เพี้ย กินกับเหล้าขาวแรงๆหรือว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆสุดครับโอ้ย สุดยอดครับ อันนี้เป็นเศษ กลางแบบเศษเนื้อข้างใน หางวัวนะครับ ตอนนี้เป็นหางวัว เหนียว แน่นแล้วมีเอ็นด้วยครับ กินกับเหล้าแรงๆหรือกินกับข้าวสวยร้อนก็ได้หมดครับ จวด อร่อยมากครับ ตามด้วยน้ำซุปหน่อย หางมันแบบ เป็นเนื้อเอ็นครับเป็นเอ็นเหนียวๆ ฟังเสียงเคี้ยวครับ แข็งเหนียว โคตรอร่อย ครับผม เดี๋ยวสักทีก่อนจากลานี่ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอ้ มันจะเมาแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ ช่องตาต้า ชาแนลนะครับ สวัสดีครับผม